อายุเท่าไหร่ถึงเริ่มจัดฟันใสได้คะ และถ้าฟันแท้ยังไม่ครบ สามารถจัดได้หรือเปล่า
จัดฟันใสเริ่มจัดได้เมื่อไหร่อันนี้ก็เป็นคำถามที่ <laughs> เจอค่อนข้างบ่อยมากๆนะครับจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเป็นตัวเลขชัดเจนนะครับว่าเอ่อเริ่มจัดได้กี่ขวบแต่ว่าเอาตามที่เอ่อ สมควรแล้วก็คุณหมอแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่จะมักจะรอให้ฟันแท้ขึ้นให้หมดก่อนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะการจัดฟันใสเนี่ยเอ่อจะมักไม่ค่อยแนะนำให้ทำในชุดฟันผสมก็คือเอ่อมีฟันแท้ผสมกับฟันน้ำนมในช่องปากนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเอ่อ เวลาที่คนไข้อายุน้อยมากๆหรือว่าฟันแท้ยังขึ้นไม่ครบเนี่ยขากรรไกรเนี่ยมันมีการเจริญเติบโตเพิ่มได้อีกแสดงว่าการสบฟันเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วยการเจริญเติบโตของขากรรไกรนะครับข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองก็คือเวลาฟันน้ำนมหลุดออกไปเนี่ยฟันแท้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะซี่ใหญ่กว่านะครับทำให้เวลามันขึ้นเนี่ยมันอาจจะเบียดซี่ข้างๆหรือว่าเวลาขึ้นมาเต็มซี่แล้วเนี่ยมันจะทำให้ position ฟันซี่ข้างเคียงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้ว่าเวลาเราจัดในชุดฟันน้ำนมหรือฟันผสมระหว่างฟันน้ำนมกับฟันแท้เราจัดไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคนไข้โตขึ้นนะครับขากรรไกรมีการ เอ่อเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าฟันแท้ขึ้นมาฟันมันมีการขยับเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ฟันกลับมาซ้อนเกได้จะมากจะน้อยอันนี้ก็แล้วแต่เคสแต่ว่าฟันมันจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอจนกว่าฟันแท้ขึ้นครบหมดแล้วเราจัดจัดเศษใส่รีเทนเนอร์อย่างมีวินัยทีเดียวก็มันก็จะทำให้ฟันเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดิมได้ตลอดนะครับยกเว้นแต่ในบางกรณีที่ คนไข้มีปัญหาเรื่องการบดเคี้ยวจริงๆมีปัญหาเรื่องความสวยงามจริงๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มจัดฟันในตอนที่ยังมีฟันน้ำนมอยู่ในช่องปากได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องพิจารณาเป็นเป็นรายเคสไปซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยโดยถ้าให้พูดถึงโดยทั่วๆไปเนี่ยจะแนะนำให้รอฟันแท้ขึ้นครบนะครับ